มาค่ะพี่น้องขากินข้าวกับเด็กน้อยเด้อตำหัวโคลบี้แครอท
ไปทีม
หมูย่างสตรอเบอรี่
ไปทีมกินข้าว
นี่หมูย่างหมักเมื่อเช้าพร้อมข้าวเหนียว
กินสตรอเบอรี่เกินเลย
กินสตรอเบอรี่ก่อนเลย ข้าวเหนียวหุงฮ้อนๆอันนี้
แม่ แม่จะทำไร แม่กลับจะทำไร
ยังไม่กิน
อย่าลูก
ลากอะ
อืม
โอ้ยร้อน
ช้าๆสิคะใจเย็นๆ พี่ดาวันนี้นอนกับยายเหรอ
ค่ะ
<laughs> นอนกับยายหรือนอนกับฝรั่งน้อย นอนห้องฝรั่งน้อย
ต้องน้ำจิ้ม
อืม
ไม่
อืม
Yes.
หนูต้องจกข้าวกันเองนะยายมือเปื้อนพริก
ใช้ช้อน
อือหือโอเคไหม
เอ้ย
เนี่ย
อืมตก
อืม
ตกแล้ว
อืมฝรั่งน้อยเก่งมาที่สองแล้ว
ยายขาหน่อยอะตก
ไม่เป็นไรพื้นไม่บ้านพื้นบ้านไม่ยายสะอาด อืมพยาธิไม่โดด <laughs> เอาหมูตก ตกในบ้านลูกกินไปโลด
ตามเปื้อน
อืมเปื้อนตรงไหน อืมพยาธิจับไม่ทัน อืม หัวโคโรบี้วันนี้หวานมาก ไปเปิดหลังบ้านสามีซื้อผักมาให้เต็มเลย
ซื้อผักตอนไหนอะ
ดีนะเมียเดินตลอดเอาเก็บแต่ผักหลังบ้าน
ยาย
อือ
ซื้อผักตอนไหน
นี่ไง ไปเจอบักสตรอเบอรี่บักบักไงสตรอเบอรี่เบลเยียมออกอะมุ้ย ลูกใหญ่หวานมาก น่าจะถูกลงแล้วนะสามีฉันซื้อของมานี่ยาย
ลูกเล็ก
Er zijn dikke aardbeien.
จ๋าเชื่อเลยว่า หนาแล้วหวาน
ลูก ลูกเล็กเปรี้ยว
อือหือเนี่ยอมเปรี้ยว รสชาติอร่อยสตรอเบอรี่กำลังอร่อย มาบักใหญ่อย่างนี้นะเชื่อเลยว่าราคาย่อมเยาแน่นอนสามีฉันซื้อ <laughs> เขาก็ชอบกินไม่ใช่อะไรนะเมียไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สามีชอบกินหลังสามทุ่ม กับไอติม กับสลัดโลม เวลาชอบกินสตรอเบอรี่กับสลัดโลมไหม
คืออะไรเหรอคะ
สลัดโลมไงตัวบีบแบบครีมสีขาว
อืมก็
อืมเดี๋ยวหนูก็ไปเอามาจิ้มหลังจากกินข้าวอิ่ม
ค่ะ
ยายกินแบบนี้ เมื่อวานไอ้เราก็เห็นว่าหลานป่วย อืม หลานกินนมไม่รู้ว่าเขาเลิกบีบนม ไอ้เราก็ต้มจืดเนาะให้ลูกกิน เพราะว่าเห็นหลานป่วย คนป่วยเอ่อแม่ลูกสาวมาถึง มาม่าลูกฉันป่วยทำไมฉันต้องกินแกงจืดวะซาน <laughs> ไอ้เราก็นึกว่า เออเขายังบีบนมอยู่เพราะเขาบีบนมให้ลูกกินเนาะอันนี้เริ่มหยุดแล้วนะคะ เริ่มหยุดแล้วแต่ก็หยุดได้แล้วล่ะเพราะเดี๋ยวเริ่มทำงานวันเสาร์นี้จะได้ไม่ลำบาก เพราะห้าเดือนแล้ว อืม อืมคนละกี่ไม้แล้วเนี่ย
Ik heb er al twee gegeten.
ทีละหนึ่ง
อือหือ ฝรั่งน้อยอ่ะกินช้าๆแล้วเคี้ยวให้ละเอียดหนูกินเร็วแล้วอิ่มเร็ว
Nee. Nee.
อืม
กินเร็วอิ่มเร็ว
ฝรั่งน้อยไม้ที่สามแล้ว
กินเร็วอิ่มเร็ว
แล้วท้องเรามันไม่ย่อยแล้วอยู่ยิ่งไม่ค่อยกินผักอยู่
Mm.
เดี๋ยวเสร็จแล้วมาม่าจะปอกแอปเปิลให้กินโอเค
Nee.
ไม่ ไม่ค่อยอยากจะกินผักแล้วในห้องน้ำห้องน้ำไม่ค่อยดี
Ik mag toch gewoon eten?
มามาช้าๆอืมกูดเกินนับป่ะ พี่ภาพมะส้มตำพี่ตุ๊กตาจ๋า เจรัต ทุกท่านนะคะ ทำให้หิวเลยอ่ะมา
แม่ทำไมน้ำเผ็ด
กินข้าวก็ต้องเฮ็ดให้หิวนำละเนาะสิกิน
แม่
ฮะ
ทำไมมีเผ็ด
สงสัยมือหมาม่าไปชนมั้ง เผ็ดแล้วลูก หรือว่าเจอบางทีพริกไทยเวลาแม่คลุกพริกไทยพริกไทยมันอาจจะกองอยู่เยอะ หรือเปล่าอืมกินร้อนพริกไทยจะได้ย่อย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 ไขมัน อืม เขาซื้อหัวโคโลบี้มาให้ลูกไม่ใหญ่แต่ว่า สดหวานดีมาก แซ่บๆค่ะทุกคน กินข้าวกับหลาน เย็นนี้วันพุธเย็นนี้ฝรั่งกินเฟรนช์ฟรายนะรอบเย็นอ้าวโหยายดาอยู่นี่ได้กินเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวเย็นเนี้ย
Maar
อืม
แม่ ik heb al mijn derde gegeten.
อืม ยาเอสมาลูก
Oh, dus je gaat me niet meer zeggen.
อื ม
Oh, traag doen, traag.
หนูอยากให้กินช้าๆเพราะหนูเคี้ยวไม่ละเอียดไงแค่นั้นเอง
Ik kan het wel, dat, ik kan het wel inslikken, hè.
อืมรักมาก ไม้ที่
Als je zegt. Als je het zegt.
อืมเยอะแยะ อืม อื
เฮ้ยทีละ อัน
Mijn bok. Oh, mijn bok, daar chat.
ทีละอัน
ก็พอดีเดี๋ยวนะ
Oké, pak deze maar.
เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวนะหนึ่งเขาก็ได้สองสี่หนูเหลือสองนี่ของยาดานะ
Mm. Wallah. Ja, allemaal maar.
อ่าอืม <laughs> หวงกันยังเหลืออีกสอง ไม้
Wallah, ja, dat, wallah.
ยาดาเพิ่งไม้ที่สองฝรั่งน้อยไม้ที่สองจบไปแล้วนะคะ
Mm.
ไม้ที่สามที่สี่อืมหมายความว่าหม่าม่าย่างอร่อยวันนี้หมักหมูอร่อยใช่ไหม หมักหมูแบบรีบๆใช้ สากทุบเลยนะหลังจากไลฟ์สดไปหมัก
หาพริกไหน
เอาส้มตำเหรอ
ค่ะ
เอาดิ อืม เสร็จนะลูก ได้ไหม
Je hebt de aardbei vergeten om erin te doen.
จิ้ม จิ้มน้อยๆอ่ะ พี่ดา พี่ดากินได้เอาจิ้มน้อยๆอืม
Mm. Mm.
เกิน
เผ็ดเกินเผ็ดเกินไม่ต้องกิน
Mm.
เฮ้ย เผ็ดก็ไม่ต้องกินลูกเอายาวคือยาวคืน <laughs>
Dus niemand eet de aardbei.
อือหือ อืมผักเสี้ยนเป็นแล้วเนี่ย เปรี้ยวกำลังดีเลย ลืม เอามากิน
Nee, bij kou.
อือได้ข้าวหนูต้องตักเองแล้วมือยายมือมาม่าเปื้อนแล้วอ่ะ
Oh.
ข้าวเหนียวลูกสาวซื้อมาให้วันเกิด ยี่ห้อนี้โอเคอยู่ กระสอบสีนี้ยายจ๋าไม่ได้ซื้อมา คนละมังกร อืม
อร่อย
ดาจะได้กินพาสต้า
Warm.
ร้อน ร้อน
<laughs> ใช่ไหม กินส้มตำเผื่อด้วยนะ
Ah.
อืมเผ็ดอ่ะ พริกอีป๊อปนะพริกกะเหรี่ยงนะบ้านเราเรียกบ้านค่อยเรียกพริกอีป๊อปนะสีส้มๆน่ะ
สีส้มๆก็คือแครอทไง
อืมสี ส้มๆคือข้าวหลาม
Oh, ik dacht dat je zei dat dat pikant was, ja.
อืม อยู่ไม่ไหวก็ปล่อยลูกไม่ต้องจิ้ม เผ็ดเกิน
Wat doe je? Mag niet.
อืมอย่าทำอย่างนั้นลูกมันเค็ม
Druppel per druppel.
อืม สะใจ
Ja, zeg!
ทำดีๆทำดีๆทำดีๆสองคนอย่าทะเลาะกัน
Ja, doe altijd slecht.
อือหือพี่พัดไม่ต้องพูดถึงเรื่องเนี้ย <laughs> ไม่ยุบ <laughs> เพราะได้ยินคำนี้เลยลืมเลยอะขึ้นมาหกสิบกว่าไม่ลงเลย <laughs> คำว่ากินอะไรก็ไม่อ้วนเนี่ยอือหือ บอกเลยมาไกล มาไกลไม่ถอยหลัง
อิ่มแล้วค่ะ
<laughs> อิ่มแล้วค่ะอือหือฝรั่งน้อยหมดหลายไม้เลย โอเค
Wat zie je alles?
ก็ไม่เป็นไรลูกไม่หมดก็ไม่บังคับอืม
Nee,
Wil je?
nee.
อืม สี่ไม้โอเค
Wil je nog? Zeker? Oké.
Oh. Oh, ik zie wat je bedoelt, maar.
อือหือ
Oh, ik ben te inslikken, maar dat is te groot. Oh.
ยังบอกว่าหนูเคี้ยวไม่ค่อยละเอียด ทำอาหารกินอาหารนะกินรีบเคี้ยวไม่ค่อยละเอียด มันก็ บ่น
Ja, daar niet alleen de saus.
ถ้าบ่นเจ็บท้อง
Maar nee, dat gaat niet buikpijn doen, maar het, ik, het is gewoon voel ik iets aan mijn keel.
อืม มันทำให้เราเจ็บท้องได้อาหารไม่ค่อยย่อยอะลูก